อะไรคือแรงบันดาลใจและสิ่งที่สังคมได้จากการที่มี Special Olympics Thailand โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มคนที่พิการเนี่ยนะครับเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างไรบ้างเนี่ยวันนี้คงได้พูดคุยกันกับอาจารย์นฤทธิ์
Special Olympic นะครับขณะนี้เราก็เน้นเรื่อง Inclusive การที่ให้ผู้พิการทางสติปัญญาเนี่ยอยู่ร่วมกับคนทั่วไปในสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นบทบาทที่เราทำมาตลอดนะฮะซึ่งผู้พิการทางสติปัญญานี่พัฒนาได้
อืม
โดยการเล่นกีฬาอย่างหนึ่งโดยการเล่นกีฬา
อืม
เพราะฉะนั้น Special Olympic ก็เป็นหนึ่งนะครับในการพัฒนาเขาแต่เขาก็พัฒนาอย่างอื่นได้นะต้องเรียนคุณวารินเขาก็อาจจะไปพัฒนาด้วยการหัดวาดรูป
อืม
ซึ่งงานที่จะพูดถึงนี้ก็มีจะมีให้คนที่พิการทางสติปัญญาได้วาดรูปด้วย ทำอะไรก็ได้ที่มีสามารถจะพัฒนาได้นะครับ แต่กีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าเขาเคยมีการสถิติไว้ว่า เนื่องจากผู้พิการเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการแนะนำเนี่ย
อืม
ก็จะกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ยุติได้เพราะฉะนั้นอายุเฉลี่ยของคนเหล่านี้ ถ้าไม่มีการดูแลนี่อาจจะ30-40 ปีนั่นเองนะครับ
เขาก็เป็นกำลังที่สำคัญของสังคมได้ถูกไหมครับถ้าเราพัฒนาเขาในทางที่ถูกต้องให้เขาอยู่ร่วมหรือว่า
โอ้แน่นอนฮะพวกนี้
ครับ
จะบอกได้เลยนะนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยเขาทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยนะเราพูดถึงยกตัวอย่างการบางอย่างนะเช่นการทำความสะอาดการเนี่ยติดสลากยาหรืออะไรกิจกรรมอะไรที่ทำซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้คนพิการเหล่านี้เนี่ยทำงานได้ทำได้ดีทำได้เรียบร้อยด้วยนะฮะผมอยากยกตัวอย่างอย่างบริษัทยูนิโคลขออนุญาตเอ่ยชื่อ
อืม อืม
เขาจ้างนักกีฬาของเราเนี่ยไปเป็น10 คนเลยนะฮะที่ผ่านการอบรมของเราเนี่ยไปทำงานเขาเนี่ยดูแลพับเสื้อผ้าดูสต็อกอะไรเขาทำได้นะครับเขาทำได้
อืม
ในประเทศญี่ปุ่นนี่มีเปิดร้านอาหาร
อืม
ผู้พิการเหล่านี้ก็สามารถมาเสิร์ฟอาหาร มาเป็นบริกรได้นะเพราะฉะนั้นขอให้สังคมได้เปิดโอกาสให้เขานะครับนะฮะ
อืม
แล้วเกิดให้เขามีความมั่นใจการกีฬาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขามีความมั่นใจนะครับ มากขึ้นนะครับในถือเป็นการพัฒนาอย่างหนึ่งครับ
อืม อืม Special Olympics ปีนี้ปีที่ 35 แล้วนะครับอาจารย์ลองพูดถึงสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่มีคุณค่ากับสังคมได้ไหมครับนอกจากการที่ให้เขาได้เข้าไปสู่ตลาดแรงงานทำงานได้สามารถมีรายได้แล้วก็มีที่ยืนในสังคมเนี่ยยังมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับอาจารย์ที่เป็นผลงานที่อาจารย์ภูมิใจในฐานะที่เป็นนายกสมาคม Special Olympics Thailand ครับ
การยอมรับเนี่ยผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องการยอมรับของสังคมนะครับสิ่งที่เขานิดมากที่สุดคือการยอมรับของสังคมว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เพราะฉะนั้นระยะหลังนี่นะฮะเราจัดกีฬาเราจัดอะไรให้เราจะมีการทำงานร่วมกัน ระหว่างคนพิการไม่ใช่คนพิการเล่นกีฬาอย่างเดียว คนที่ไม่ได้พิการก็มาร่วมเล่นกีฬาด้วยนะฮะอันนี้ผมว่าเป็นการพัฒนาล่าสุดเขาเรียกว่า inclusive sport นะฮะเรามาฝึกเล่นกีฬาเช่นตีแบดมินตันด้วยกันเตะฟุตบอลด้วยกันอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วก็ อาจจะทำให้คนที่ไม่ได้พิการนี่ก็เข้าใจคนพิการคนพิการก็ได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับคนที่ไม่พิการนะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จล่าสุดระดับหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญที่สุด
อืม
Special Olympics เราเนี่ย ปีนี้นะครับสามารถจัดการแข่งขันกีฬาได้ครบ 77 จังหวัด ทั่วประเทศไทยนะครับ
อืม
เราเงินที่ท่านช่วยบริจาคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเอาไปจัดกีฬาได้ครบ
อืม
77 จังหวัดแล้วนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีกีฬาอยู่ 6-7 อย่างที่เขาเล่นกันอยู่เช่นฟุตบอลกรีฑาว่ายน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ Special Olympics เรานะครับ ต้องบอกว่านักกีฬาเราเก่งมากนะฮะผมยกตัวอย่างอย่างนึงได้ไหมแต่จะยกตัวอย่างเป็นประเทศได้ไหมอย่างประเทศไทยเราเนี่ยส่งนักกีฬาไปที่เยอรมนีเนี่ย35
อืม
คนเนี่ยได้เหรียญทองนะฮะมาประมาณ12 เหรียญทองเนี่ย
ว้าว
เท่าๆกับบางประเทศนะฮะ ส่ง200 คนอย่างปากีสถานอย่างเงี้ย
อืม
นักกีฬาได้เหรียญพอๆกับเราอาจจะน้อยกว่าเราด้วยซ้ำไปอย่างนี้นักกีฬาของเราค่อนข้างเก่งนะฮะ กลับมาเนี่ยเราทุกคนมีงานทำ มีได้รับการยอมรับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่า ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งนี้ก็ถือว่าช่วยเยอะแล้วฮะนะอันนี้
อืม
ท่านคุณวาลินก็ต้องมีความกรุณาช่วยมาร่วมกับ Special Olympics ตลอดนะฮะทั้งที่ท่านก็ยุ่งเหลือเกินแต่ว่าไม่เคยขัดข้องเลยอันนี้ผมขอชื่นชมด้วยความจริงใจเลยนะฮะนี่
อา โอ้ ยินดีครับอาจารย์
มาช่วยเนี่ยผมก็ถือเป็นกุศลนะฮะรอบนี้ก็เลยถือโอกาสเชิญท่านมาร่วมงานด้วยนะฮะ
คือด้วยความที่เนี่ยผมได้ฟัง scope ของงานที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วจัดกีฬา77จังหวัดให้กับคนที่สมาคมดูแลอยู่30,000กว่าคนจากจำนวนผู้พิการทางสติปัญญาที่มีเป็นหลักล้านอย่างที่อาจารย์บอกนะครับดูแลเรื่องของสุขภาพของพวกเขาตรวจสุขภาพของพวกเขาคืออาจารย์สมาคมมีค่าใช้จ่ายเยอะจึงต้องจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะระดมทุนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ปีนี้อาจารย์ใช้เป็นธีมงานศิลปะเอาที่มาได้ไหมครับอาจารย์ว่าทำไมปีนี้ถึงมาจับเป็นธีมงานศิลปะของศิลปินชาวฮ่องกงมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
30,000 กว่าคน 2 ล้าน ใช่ครับ คือจริงๆก็ศิลปินเนี่ยเดิมเป็นศิลปินนักการแสดงเนี่ยเขาก็เคยมาช่วยงานนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกดาราของฮ่องกง หนึ่งในศิลปินครั้งนั้นก็คือเยิ่นต๊ะหัวเขาก็ชอบช่วยงานสังคมนะฮะเยิ่นต๊ะหัวเคยมาเล่นหนังเรื่องทศพิธราชธรรมให้ในหลวงร.9ไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ไม่คิดค่าตัว
อืม
รอบนี้เขาก็ไปเยิ่นต๊ะหัวนี้ก็ชอบเขียนรูปก็ฝึกเขียนรูปนะฮะแล้วก็ไปร่วมกับดร.หว่องนะหว่องกาไวเนี่ยซึ่งดังมากเป็นศิลปินอันดับ
อืม
10ทางด้าน modern art ของโลกเลยนะฮะแล้วก็มีอาจารย์ที่เขามีรูปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของจีนเนี่ยเขาก็อยากจะมาเมืองไทยและอยากจะทำประโยชน์นะฮะพอดีก็เราก็มีศิษย์เก่าของพวกธรรมศาสตร์เนี่ยได้
อือฮึ
รู้จักทำงานเคยทำงานฮ่องกงรู้จักกับพวกนี้แล้วก็เรามาปรึกษาเราขึ้นมาว่า ถ้าเข้ามาเนี่ย อยากจะมาทำประโยชน์อย่างนี้จะทำยังไงดีก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมา display ภาพของที่เขาวาดกันมาเนี่ยซึ่งมีประมาณ30ภาพเนี่ยแล้วก็บริจาคให้
อืม
Special Olympics นะฮะแล้ว
อืม
เมื่อเขาบริจาคให้ Special Olympics ก็ นะฮะได้เท่าไหร่ก็เท่ากันนะฮะซึ่งเขาก็ตั้งใจว่ารอบนี้ก็ส่วนหนึ่งเอามาประมูลส่วนหนึ่งก็ตั้งราคาขายเลยนะฮะตั้งราคาขายเลยให้กับ Special Olympics นะฮะซึ่ง
อืม
พอดีสมาคมของเรานี่เป็นหนึ่งใน สมาคมกีฬาในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านสามารถจะไปบริจาคเงินให้กับสมาคมมวยสมัครเล่นสมาคมฟุตบอลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ที่มีคำว่าแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ รัฐบาลก็ อนุมัติให้นำไปใช้จ่ายหักภาษีได้2 เท่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับ ทุกท่านนะฮะนอกจากว่าเป็นเจ้าของภาพที่ดีมากนะฮะซึ่งขณะนี้นี่วันนี้ส่งเทปคุณวารินออกไปนิดเดียว วันนี้ขายไป10 ภาพแล้วฮะ
โอ้โฮ
ยังไม่ทันเริ่มเลย
Congrats เหลือแค่ 20 ภาพเนี่ยนะ <laughs>
ยังไม่ ได้ เริ่มงานเลยนะครับเนี่ยคนรีบจองกันหมดนะครับเพราะนี่ก็ผม
โอ้ Congratulations อาจารย์ <chuckles>
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เลย
ยินดีด้วย
ตอนนี้ผมก็เลยห่วงว่าเดี๋ยว ท่านจะพลาดอะไรถ้าเกิดไปรอที่วันงานเนี่ยแต่ว่าก็วันงานก็ไปได้นะฮะวันงานนอกจากมันจะมีภาพของศิลปินเหล่านี้แสดงแล้วนะฮะก็จะมี วันงานวันที่28พิธีเปิดแต่ท่านไปได้วันที่27นะศิลปินจะมา display ภาพตั้งแต่วันที่27แล้วก็จองได้ทันทีนะฮะเราจองได้ทันทีท่านจองเข้าใจว่ามัดจำก่อน
อืม
30% แล้วก็ชื่อท่านก็จะได้รับการ ยืนยันเนี่ยนะฮะแล้วก็ท่านที่ไปในงานวันที่28นอกจากจองแล้วก็จะได้รับยันจากสมเด็จธงชัยด้วยนะฮะสมเด็จธงชัยท่านก็มีความสนใจศิลปะจีนมากท่านไปพูด กับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์วันก่อนที่ไอคอนสยามแล้วก็ท่านก็มีภาพสะสมของศิลปินจีนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านดูแล้วท่านชอบใจท่านก็จะมาแปลพาในพิธีเปิดให้เพราะฉะนั้นพวกเราก็สามารถที่จะไปร่วมงานนะฮะแล้วก็พบสมเด็จธงชัยพบดารานะฮะเรามีศิลปินที่เป็น ambassador ของ Special Olympics จาก GMMTV นะฮะแล้วก็จาก BNK48 มาด้วยก็ได้พบดาราพบสมเด็จท่านไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อภาพอย่างเดียวซึ่งก็เข้าเราตรงไปตรงมาก็ต้องราคาเป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะครับท่านสามารถไปซื้อเสื้อเรามีเสื้อพิเศษอันหนึ่งซึ่งเรารวมภาพของศิลปิน
อืม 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 อือๆ
ที่มาแสดงครั้งนี้
อืม
รวมกัน7ศิลปินเนี่ยอยู่ในหนึ่งภาพ แล้วเสื้อที่จะมีตาครุฑนารายณ์ทรงครุฑของสมเด็จธงชัยซึ่งดังมากแล้วท่านจะทำพิธีปลุกเสกวันนั้นท่านที่ซื้อเสื้อวันนั้นนี่ก็สามารถถ่ายภาพกับสมเด็จธงชัยได้ด้วยนะครับ
อืม อืม อื
นะฮะถ่ายเสื้อและถ่ายภาพด้วยก็จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีอย่างน้อยก็ซื้อเสื้อที่ระลึกที่มีภาพของศิลปินเหล่านี้แหละครับ
ม
นะฮะนะฮะได้
ตามกำลังนะตามกำลังกำลังน้อยก็ซื้อเสื้อทำบุญกันไปตามกำลัง
ตาม กำลัง นะฮะแล้วก็มีการประมูลนิดหน่อยของภาพของศิลปินน้องดิวน้องเอิร์ธอะไรก็เขาจาก GMMTV เขาเขียนมาให้นะฮะเขาเขียนมาให้ยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะ
อา ขอให้ระดมทุนได้เยอะๆนะครับกับสิ่งดีๆที่อาจารย์ทำเพื่อสังคมนะครับหรือที่ Special Olympics Thailand ทำเพื่อให้คนพิการทางสติปัญญาได้มี
นะฮะ ครับครับ
ที่อยู่ในสังคมและรู้สึกภูมิใจและในคุณค่าของตัวเองนะครับอาจารย์